บางคนมีความทุกข์นั่งสมาธิไปทุกข์ทุกข์ แต่อดแต่ทนตั้งใจทำทำใจใหญ่ๆทำใจเท่าภูเขานี่ เฮ็ดใจห้าวกระบุงนี่ เวลามันเปลี่ยนไปแป๊บเดียว ทุลพังวาปิลปติได้มาในขณะยากๆโดยยากๆในสิ่งที่ยาก อย่าลืมนะเวลากำลังเจ็บปวดรวดร้าวกำลังปวดแข้งปวดขากำลังกระวนกระวายจิตใจปั่นป่วนอยู่นั่น มันจะสงบอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ อยู่ความสุขก็อยู่ใกล้ๆความทุกข์นั่นแหละ เหมือนฝนจะตก ร้อนอบอ้าวคนโบราณบอกโอ้คือร้อนแต่เป็นแต่ฝนสิตกแท้นั่นเพิ่นเคยหูจักประสบการณ์ ร้อนมากๆลมมาฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า ฝนตกทีนี้หลังจากฝนตกความร้อนก็หายไป เย็นท้องฟ้ามืดครึ้มก็แจ่มใส มองไปเห็นไกลๆทัศนวิสัย อุตุนิยมตาความเป็นไปตามกฎเกณฑ์ธรรมดาธรรมชาติของฟ้าอากาศ จิตตนิยมตาความเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติของจิตก็เหมือนกัน ก่อนที่จะสงบวุ่นวาย ให้มันวุ่นล้นนะบ่ได้ซื้อเพราะบาทดอก ไม่ได้ลงทุนซื้อให้มันคิด ตั้ง มึงคิดมาโลดว่าซั่น นั่งตรงนี้ไม่หนีไปไหน เวลามันเปลี่ยนแป๊บเดียว มันจะสงบทั้ง